ย่าอยากกลับบ้านแล้วอะลูกเอ้ย
เดี๋ยวคุณป้าก็จะได้กลับบ้านแล้วครับ
เป็นไรไหมลูก ช่างมันไปก่อนเดี๋ยวเอาของป้าไปเนาะอ่ะลูกอ่ะไปโรงเรียนรีบไปมันสายแล้วเดี๋ยวจะไปโรงเรียนไม่ทัน เอาอะไรคะวันนี้
เอาอืมร้อนๆอยากกินนมชมพูดีกว่า
โอเคได้เลยนมชมพูเนาะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะเสร็จแล้วค่ะอ่ะเสร็จแล้วค่ะอ่ะขอบขอบคุณนะคะอ้าวไอ้หนูว่าไงอะลูกหิวเหรอทำไมทำท่าหิวอย่างนั้นมามามานี่มาหาป้า
หิวครับ
เออกินอะไรหรือยังอะลูก
ยังครับ
อ๋อไม่มีตังค์ใช่ปะ
ไม่ ไม่มีตังค์เลยครับ
เออเออเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าเอาให้กินวันนี้อยากกินอะไรอะลูก
อะไรก็ได้ครับ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าชงให้นะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะลูกนะโอ้โหดูท่าทางหิวโหยมากเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะอ่ะลูกอ่ะไปกินนะลูกนะ
ขอบคุณครับ
อ่าไปเป็นเด็กดีนะลูกครับผมไปแล้วเงินหายไปไหนวะโอ้ยอ้าวไอ้หนูโอ้ยไอ้หนูเป็นอะไรอะลูกลุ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 กเร็วโอ้ยเป็นอะไรอะเห็นเดินหาอะไรตั้งนานอะ
เงินหายครับ
เงินอะไรอะลูกไปโรงเรียนเหรอ
เงินไปโรงเรียนใช่ครับไม่มีเงิน
โอ้ย นี่ก็สายแล้วด้วยอ่ะไม่เป็นไรไม่ต้องหามันลูกโอ้ยเอาของป้าไปก่อน
ขอบ
ไปโรงเรียนนะลูกนะไปไปรีบไปเดี๋ยวมันสายไปเร็วๆโอ้ยเด็กน้อยเอ้ยโอ้โอ้ยทำไมแดดร้อนจังเลยวันนี้โอ้ยมันจะไม่ทำไมโอ้โอ้โอ้
ครับคุณป้า
โอ้
คุณป้าเป็นอะไรไหมครับคุณป้า คุณป้าครับคุณป้า
โอ้ช่วยด้วย
คุณป้าครับ
โอ้
คุณย่าเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยย่าไม่เป็นอะไรมากลูกๆเอ้ยโอ้ยแต่ว่าตอนนี้ย่าอยากกลับบ้านแล้วอ่ะพาย่ากลับบ้านเถอะย่าไม่เป็นอะไรมากหรอกลูก
แล้วทำไมเขาถึงพาคุณย่ามาที่โรงพยาบาลแบบนี้
ใช่แล้วพวกผมจะเอาเงินที่ไหนอะจ่ายอ่ะ
เออ โอ้ใจเย็นๆลูกย่าก็ไม่รู้จะเอาเงินมาจากที่ไหนเหมือนกันนะโอ้ไม่เป็นไรนะลูกนะเดี๋ยวก็หาทางออกใหม่นะลูก
คุณป้าครับ ผมขอวัดความดันหน่อยนะครับ
เออสวัสดีค่ะคุณหมออ๋อ
โอเคครับ ความดันคุณป้าปกตินะครับ
อ๋อกลับบ้านได้แล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวคุณป้าก็จะได้กลับบ้านแล้วครับ พักฟื้นอีกสักไม่กี่วันครับผม ก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ
อ๋อแล้วค่ารักษาพยาบาลล่ะคะยังไงอะคะ
เรื่องค่ารักษาพยาบาลคุณป้าไม่ต้องกังวลนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมอะจะช่วยเหลือตรงนี้เองครับคุณป้า
อ๋อจริงเหรอคะคุณหมอแต่มันเยอะนะคะ
ครับ คุณป้าจำได้หรือเปล่าครับว่าครั้งหนึ่งคุณป้าเคยช่วยเหลือผมไว้ครับ วันนี้เป็นสิ่งที่ผมต้องตอบแทนคุณป้าครับ
ตอนไหนอะคะป้าจำไม่ได้
คุณป้าลองนึกดูครับ
โอ้ไอ้หนูคนนั้นนั่นเองโอ้ได้ดิบได้ดีเลยนะลูกนะ
ครับผม ใช่ครับผมเองครับคุณป้า ครับวันนี้ผมต้องตอบแทนคุณป้าแล้วนะครับ
โอ้ยขอบใจมากลูกโอ้ยขอบคุณมากๆ
ครับผม
ขอบคุณมากๆ
คนทำดีย่อมได้ดี ดีกับชั่วเป็นคุณภาพของจิตใจ ต้องได้ดีเมื่อมีการกระทำ ส่วนวัตถุต่างๆนั้นมันเป็นผลพลอยได้อีกทีหนึ่ง อาจได้เร็วหรือช้า สุดแล้วแต่การประกอบ